ครับสวัสดีครับผมเลอคุณซิวนะครับวันนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ หลังจากได้พักเหนื่อยจากที่เป็นงานนะครับก็จะ นำสินค้ามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเมื่อวานนะครับ มีสินค้าอะไรที่ผมได้จับจ่ายและซื้อไปบ้างนะครับก็จะมาดูกันนะครับ <coughs> ก็ อย่างแรกก็ดูกันก่อนนะครับคลิปนี้ก็จะให้ดูก่อนนะครับก็มี docking นะฮะ ดี เค สามสิบ นะครับนะครับ แล้วก็ ต่อไป นะครับ จะเป็นอ ของ Sony นะครับของอตัว เอส เอช บี ห้าสิบสอง นะครับก็จะเป็น บลูทูธนะฮะของ Sony นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่าบอกว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้มานานแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นของแถมนะครับของแถมก็จะเป็น กระเป๋าเล็กนะครับเพื่อไว้เก็บนะฮะ โอเคนะครับ นี่อย่างที่สองนะครับต่อไปอย่างที่สาม นี่เลย แผ่นตัวนี้นะครับ ก็อันนี้จะเป็น อ่า เป็นบลูทูธหูฟังนะครับแต่ว่าจะแตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือว่าตัวนี้จะมีแต่สายอย่างเดียวนะครับ การ pairing ก็คืออ่า เชื่อมต่อ เชื่อมต่อคือมันจะเป็นอ่าบลูทูธนะฮะ ก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีกันน้ำกันอะไรได้นะฮะ แต่กันแค่ละอองน้ำนะครับ Made in Malaysia นะครับก็ ของแถมตัวนี้ก็จะเป็น กระเป๋าผ้า นะครับก็เดี๋ยว ผมไม่ต้องให้ดูนะครับผมไม่เป็นไร ต่อไปเป็นตัวเด็ดนะครับของผมนะครับ ที่ตั้งใจจะไปซื้อโดยเฉพาะเลยนะครับ แทนแทนนะครับ เป็น อ่า Sony Cyber Shot นะฮะ เป็น อ่าคล้ายกันเป็นเลนส์กล้องนะฮะแต่ว่า สามารถทำได้หมดทุกอย่างยกเว้นแต่ว่าจะไม่มีจอแค่นั้นเองนะครับก็ เป็น ดี เอส ซี นะครับ คิว เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจทีเดียวครับ นะครับ แล้วก็รายละเอียดตัวมันเยอะมากครับ นะครับก็เดี๋ยวจะมาเจาะรายละเอียดแล้วก็จะมา unbox แกะกล่องให้ดูกันนะฮะ ครับมันก็จะมี กระเป๋า กระเป๋านี่คือต้องซื้อต่างหากนะฮะ อันนี้นะฮะก็จะเป็นกระเป๋า กันน้ำกันอะไรได้นิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นกล่องใส่ นะครับ ก็ ที่ได้มาก็จะมีแค่นี้นะครับ ให้ดู นะครับ อุ้ยท้องร้อง นะฮะก็ หลักๆเลยก็คือไป ซื้อ accessory นะครับเพื่อกับมือถือตัวเองนะครับ เพราะว่าอืม ไหนจะมีเครื่องตัว เอช ที ซี แล้วก็ตัว แซด วัน นะฮะที่ใช้อยู่ นะครับก็ ถือว่า สามสี่อย่างนี้ก็คือว่า สามารถใช้ร่วมกันได้ นะครับ ก็ยกเว้นแต่ตัว นี้นะครับที่จะ เป็นของ ซี วัน เท่านั้นที่จะใช้ได้แต่ถ้าของทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างที่เห็นนี่คืออสามารถที่จะต่อ pairing ผ่าน เอ็น เอฟ ซี หรือว่า Bluetooth ได้อยู่แล้วนะครับก็โอเคครับก็ รอชมคลิป unbox แกะกล่องก็รีวิว คลิปต่อไปนะครับก็จะไล่ทีละอย่างนะครับครับสวัสดีครับ